จ้า มื้อนี้ยายแววสิเฮ็ดหมกหน่อไม้นะพี่น้อง ยายแววคั่วน้ำพริกใส่หมูก่อนจ้ะ คั่วได้แล้วค่อยสิเอาไปผสมกับหน่อไม้ น้องไอจีก็มาแล้วจ้ะ ยายแววสิเฮ็ด เตรียมของไว้แล้วก็จะหมกเลย มาแล้ว ไอจี สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พ่อไปแล้ว พ่อมาส่ง โอเคค่ะ นอนไปละ กินไป กินผัดซีอิ๊วกับทวดเด้อ ยายเฮ็ดกับข้าวกัน หมกหน่อไม้นำยายแวว ยายแววขั่วหมูไว้เรียบร้อยแล้วจ้ะ ขั่วหมูสุกละ นี่ก็หน่อไม้ หน่อไม้เผาก่อนเลยจ้ะ เผาแล้วก็เอามาเคี่ยนเป็นเส้นน้อยๆเนี่ย แล้วก็มาต้ม ต้มให้มันจืดเลยจ้ะ ก็จะมีน้ำยานาง มีข้าวเบือ กระชายจ้ะ ใบมะกรูด ผักอีตู่ หลักๆ จ้ะพี่น้อง ยายแววสิพามาปรุง อันนี้เป็นน้ำยานางเด้อจ้ะ ยายแววใส่ไปก่อน ยังบ่ใส่หลายแท้จ้ะ เพราะว่าสิเอาละลายกับข้าวเบือ ข้าวเบือนี่คือข้าวสารเหนียวจ้ะ ที่ตำไว้แล้ว ยายแววเฮ็ดหลายมื้อนี้ หน่อไม้ 4-5 โล ประมาณนี้แหละ เอาข้าวเบือละลายน้ำยานางก่อนจ้ะ ยายแววเอาข้าวเบือละลายน้ำยานางแล้วจะเป็นข้าวเบือยายจักรตำ แต่บ่แหลก เป็นเม็ดเป็นเม็ดอยู่พี่น้อง นี่สูตรยายจักรเด้อ สูตรยายแววบ่เป็นจั่งซี้ดอก อันนี้กระชายจ้ะ เอาใส่นำกันนี่แหละ แต่ว่าพริกกับน้ำพริกยายแววคั่วเรียบร้อยแล้ว เอาน้ำปลาร้าใส่เลยจ้ะ เอานั่นให้สันเนี่ย ชูรสกับรสดี ยายแววจะใส่น้ำยานางอีกจักหน่อยพี่น้อง เพราะหน่อไม้หลาย สิใส่ข้าวเบือลงไปอีกก็ย้านบ่ละลาย แต่นี่ก็บ่ละลายแล้วพี่น้อง ยังเป็นเม็ดอยู่ ใส่ผงชูรสจ้ะ หมูประมาณ 3 โล หน่อไม้ 5 โล ใส่ผงชูรสช้อนเดียวพอ ใส่รสดีช้อนหนึ่ง อ่ะ ยกนี่มาสั่นนะ เทหมูที่ขั่วลงไปเลยจ้ะ ลงต่ำๆนะจ๊ะ โอเค พี่น้อง เข้ากันดีแล้วก็จะใส่ใบมะกรูด ผักอีตู่จ้ะ ใส่ลงไปเลย เฮาปรุงเครื่องจั่งซี้แล้ว เฮาสามารถชิมได้เลยจ้ะ ชิมเบิ่งว่าพอดีบ่ จางเค็มกะเฮาเติมได้ พอดีละ หน่อไม้ใส่เลยบัดนี้ เทใส่ให้แน่ พี่น้องจ้า คนเกียบบ่ได้ เอาเข้าไป ที่ยายแววเฮ็ดหลายๆ นี่บ่แม่นหยังดอก เฮ็ดแล้วก็เอาใส่ช่องฟรีซไว้จ้ะ มันเฮ็ดยากเนาะ หมกหน่อไม้ เฮาเฮ็ดเทื่อเดียวก็ใส่ช่องฟรีซไว้เลย กินอยู่ 2 เดือน 3 เดือนก็บ่เป็นหยังพี่น้อง เอาเข้าตู้แช่ไว้ คนให้เข้ากันจ้ะ จ้ะ ยายแววสิห่อตอง นี่จ้ะ ห่อใหญ่ๆ แล้วละ หมกเดียวมันอิ่มสองคนโลดพี่น้อง ห่อแบบง่ายๆ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วจ้ะ
จ้า
ย่าจักทำอะไรคะ คนหน่อยถาม ย่าจักทำอะไร ย่าจักเฮ็ดใบตองให้ย่าลูก ยายแววเฮ็ดหมกบ่งามเด้อพี่น้อง เฮ็ดบ่เป็นที่งามๆน่ะ เฮ็ดบ่งามแต่ว่ารสชาติ สุดยอดค่ะแซ่บ เรียบร้อยแล้วจ้ะ เอาให้ซอบสามหมกยายจักสองหมกยายลักหมกหนึ่งสยันหมกหนึ่งยายลีหมกหนึ่งยายเกียงหมกหนึ่ง เหลือสี่หมกจ้ะ แต่ตาทวดกินไปแล้วหมกหนึ่ง แล้วก็ ยายแววสิมาเฮ็ด น้ำยาซาวน้ำปลาร้าอีกเด้อค่ะ เครื่องกับมีอย่างหลายดอกจ้ะ ยากระเทียมหอมแดงหอมขาว ข่าตะไคร้กระชายพริก ใบมะกรูดต้นหอม คุณนายสแตนดี้กำลัง ต้มเส้นอยู่จ้ะ ต้มเส้น FC ส่งมาให้จากสิงคโปร์คือเก่าแล้วจ้ะ คิดอยากเนาะนางก็แต่งตัวเซ็กซี่เด้มื้อนี้เซ็กซี่เซ็กซี่เด้
ก็ยังแน่
นางแต่งตัวเซ็กซี่เด้พี่น้องเถอะนะ น้ำเดือดแล้วจ้ายายแววถึงใส่เครื่องทั้งหมดเลยละจ้ะ ตามสูตรตามแบบฉบับของยายแวว น้ำปลาร้ายายแววอยู่ไหนอยู่ข้างล่างค่ะ เก็บ ใส่ลงไปแล้วจ้าทุกสิ่งทุกอย่างน้ำปลาร้า อันไหนที่มันสิแซ่บ ปลาทูจ้ะปลาทูทอดแล้วแกะละแกะเอาแต่เนื้อ ชูรสจ้ะ โอเค ใส่ซุปไก่จักตอนหนึ่ง รอให้สุกกินได้เลยพี่น้องจ้า ไปเลย แค่นี้ละจ้ะรอทุกอย่างสุกจ้ะ ง่ายๆสไตล์ยายแวว จัดสุกทุกอย่างแล้วจ้ะ กินได้เลยยายแววใส่ใบมะกรูดต้นหอมหอมป้อมใส่ไปในนี้เลยจ้ะ ใส่ไปในหม้อนี่โลด โอ้พี่น้อง ปลาทูโอ้ยเป็นตอนๆอายเขากล้อง เรียบร้อยแล้วค่ะ จ้าหมกหน่อไม้ฮ้อนๆเรียบร้อยแล้วจ้ะ นี่ก็จะเป็นผักผักจะมีทุกอย่างเนาะ ผักในสวนเฮานำสตอบ่แม่นในสวนหรอก <laughs> กะหล่ำกระซื้อจ้า นี่ขนมเส้น ลวกแล้ว น้ำยาพี่น้องนี่จ้าตะแซ่บตะแซ่บ ปลาทูเป็นตอนๆค่ะ มาจ้ามากิน สวัสดีจ้า มากินหมกหน่อไม้กับขนมเส้นซาวน้ำปลาร้าน้ำยายแววจ้ะ แซนดี้กินหยังก่อน
ขนมเส้น
คือกันนี่แหละ
ขนมเส้นจ้า
ว่ะเหนียวตุ้ยๆเหนียวหม้อเหมาะโอ้โห แซนดี้ ซิมมันกันนะ
กินกัน
ซิมมันจากจานนะ น้ำยาขนมเส้นเป็นตอนตอน ใส่พริกน้ำ บ่ได้น้ำปลามาบ่ได้ซิมเบิ่งเทียว่าแซ่บแซ่บบ่แซ่บ แต่แซ่บแซ่บ พริกหน่วยอย่างนี้ มาเด้อค่ะกินน้ำกันสตอก็มีสตอที่ ปอกแล้ว น้องไอจีพ่อเพิ่นมาหับกลับบ้านก่อนจ้ะ สั่นก็สิเว้าแวะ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 อยู่นี่แหละ แต่งตัวสวยแท้เธอไปใส่มามื้อนี้
ไปเที่ยวบ้านม่วงมา
ไปเที่ยวบ้านหมู่ ยายแววเฮ็ดหมกหน่อไม้ เฮ็ดตึงสองซึ้ง สองสั้น แจกคนสั้นหนึ่งกับสั้นหนึ่ง <laughs> แจกว่าได้หรอก10หมก มีแต่หมกใหญ่ๆอันนี้เป็นผักกะหล่ำลวกแล้ว เป็นผักละลาย ต้นหอมผักเม็กผักเกษตรก็มีจ้ะ เกษตร แต่ มา แล้วมักผักนี่
อืมครับ
พี่น้องจ๋าพี่น้องใต้ล่างต่างประเทศ คันอันมีผู้บ่าวฝรั่งผู้บ่าวใส่กระซัง สนใจอันแซนดี้ยายแววค่ะ ทักมาเด้อจ้าทักมาในเฟซนี่แหละ ทักมาในนี่ก็ได้ เฟซก็มี
มาเด้อจ้าพี่น้องมากินนำกันจ้า
เออ อยากได้ผัวก็เว้าได้ไหม
ครับ
พอดี
ครับ พอดีเลย
ใส่พริกอีกก่อน ใส่พริกเผ็ดเผ็ดเผ็ด แซ่บ เฮ็ดกินบ่ค่อยได้ซิม กะจับ <laughs> มีผักหยังแน่นะ แตง ผู้ใดบ่เคยกินลองเฮ็ดเด้อจ้ะ สูตรเนี่ยรับรองแซ่บ เฮ็ดใหม่แซ่บยามนั้น ครับ เป็นเหนียวนุ่ม มื้อนั้นให้ยายจักรต้ม เกือบบ่ได้กินไหม เอาจนเละ ต้มนมเส้นเนี่ย
เรียกโคตรเต็ม มันต้องมันนึ่งอ่ะ
นางแซนดี้ต้มยังไงแซ่บยังนั่น
หมกหน่อไม้ก็แซ่บ
ครับปะ
มันก็เฮ็ดแซ่บเนาะ
คนงามเฮ็ดนะ ยกหางมาขี่รถเนาะ เขืออ่อนไม่มี ขออนุญาตใส่มือด้วยจ้ะ กินขนมเส้นซาวน้ำปลาร้าเนี่ยใส่มือแซ่บสุด แซ่บ ใช้มืออร่อยสุด อ่ะ คลิปนี้ยายแววขอลาส่ำนี้ก่อนนะจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องยายแวว channel จ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ลาเอฟซีแน่
สวัสดีค่ะ
กินอยู่หั่นละ
แซ่บนะแซ่บ